สวัสดีจ้าก้อยแก้ว ละเบ๋อ Channel สวัสดีค่ะน้องบีม
สวัสดีค่ะ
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 มื้อนี้พากันเข้าป่า มาเก็บดอกกระเจียว
มันนั่นฝนไม่ตก
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแล้งฝนบ่ตกจ้ะ กระเจียวขาว
ยังพยายามออกอยู่นะ
พยาย
มันออกยาม
โอ้ยฮะเดน้ำวันหงาม
นี่ ก็มีอยู่นะ
เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะหญิง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปหา มา มา อุ้ย เขายังพยายามออกนะคะ <laughs> ถึงฝนจะไม่ตกก็ยังจะออก
นี่ใส่ใส่ตัวนี้นะลูกใส่ตัวนี้นะเออ
จ่อยดิอ่ะน้องบีม
เหมือนใหญ่
คนสวย
สร้างเปรียบเทียบนะ
คนสวยก็อยากมานำไป
ไปเร็วลูกฟู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหน้าดอกนี้
ไปเร็วลูกไป
ใช่ไหม
เดี๋ยวห้องย้างส่งขึ้นไปนี่มันน่าจะมีป่าผักหวานเนาะไอ้แมว
บ่ อุ้ยเห็นหลายดอกอยู่เด้อข้างหน้าน่ะ
อะไรเนี่ยมันไม่ติดกระดุมให้มาเสื้อหลุดแล้ว ใช่ไหม
อุ้ยงามขนาดดอกนี้นะ
ไม่เสื้อมันหลุด
นี่กระเจียวขาว เอ้ยอะ หอม ไปลวกนึ่งจิ้มน้ำพริก
ติดกระดุมตรงนี้เฉยๆไป
เห็นปะ เก็บเก็บ
ไปไหม
โอ้มันก็งามอยู่ดีเนาะ นะใส่ถุง
ทำไมต้องใส่
เอาใส่ถุง
ใหญ่จังเลย อึดมากเลยนะแบบว่าอึดมากเลยนะ
มันอึดใช่ไหมนี่น่ะ <laughs> เอามันกะนี่เด้ยาย เฮากะเฮากะพึ่งเข้ามาเฮาว่าเขาเห็นซำนี้มันก็ออกอยู่เดีเฮาว่า อืม
โอ้มีไดโนเสาร์อยู่ข้างใน
มันมีอะไรอยู่ข้างในไข่ไดโนเสาร์นะฮะ
มีไดโนเสาร์
น้องบีม
มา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 
โอ้ยเบิ่ง คนสวยห่างมาก
ไปไป
ฮะ อันนี้มาสำรวจป่า ป้าบูเป็นจุ่มอยู่
ยังให้เห็นนะคะ
หันหน้าข้างหลังเจ้าก็มี
อ๋อ
โอ้ย
เขาเห็นได้ยังไงวะ
<laughs> เก็บหน่อยไหม <laughs>
ตาดีค่ะ
อืม
โอ้เก็บ
โอ้ยเพิ่งเข้ามาเนี่ยเห็นซ้ำนี้กับ นั้นแล้วนี่
มันแห้งนะ
อืมของมันแรง
แล้วมันออกนะ
ฝนบตกเลยไข่ตัวยังออก อ่ะเอ้ย อืมงามขนาด ทนได้บ่ยาย
โอ้ตัวนี้เสือ
นั่นเลยคุยคุยคุยโอ้
น่าจะนะน่าจะได้แต่ดอกนะนั่น
ยัน ได้ งานดี น้องบีมเจอไหมคะโอ้น้องบีมเจอหลายเด้อโห
ไปตรงนี้ พอถึงจะแก้วเลย
อืมพ่อละเนาะหักก็เข้ามาได้ปานนี้เนาะว้า มันงาเต็มขาเลย
มาเร็วมาเร็ว
มานี่
เก็บอันนี้ กกระเจียวอยู่แบบนี้นะก้อย
นั่นไง
เคยเห็นแต่ไกลเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ดี อืม
หวานเลยนะ
มีมียอดบ่หญิง มียอดบ่
เยอะเลยเนาะ
อ่านี่เด้ยาย
อ้าว เราไม่เห็นอ่ะ
อุ้ยยายเบิ้ง
ของกำลังจุ่ม
สวยเลย เดี๋ยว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  สวยอ่ะเอาหน่อยไหม เนี่ย เดี๋ยวเอาเก็บ ว้าว
ก็รู้ไปบอกก้อย
นี่นะนี่ มาคุดเอานะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หืม
ห้าต้นลุงมันเรียงกันเลย
ยัง เอาฮะ อืม ผักหวานผักหวานป้า โอ้ผักหวานป้า
ดอกมันใหญ่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ใส่
หนึ่ง
หนูมาเก็บเร็วน้องบีม มาเร็วเร็ว
หนูไปดึงให้ป้าแมวไปมา
เร็วเร็วเร็ว
เห็นไหมเห็นหรือยัง
เห็นไหม
ดึงเลย
คนสวย โอ้ยมาเร็ว มา ได้แต่ดอกสู
หนูมา ไป ไปไป เดินตามป้าแมวไปเลย
แล้วค่อยบอกเขานะเขามาเขาดึงสวดเลยนะ
ต้องจ่อไว้เลยนะเดินมาเร็ว
เห็นแล้ว อู้ยพี่งามขนาด
ๆดอกใหญ่เลย
ดอกใหญ่เลยอุ้ยสองดอกสามดอก
อะไรหนูไปดึงตัวนั้น
หนูมาเอาแล้วน้องบีมคนช่วย เร็ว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 นี่ลูกอุ้ยเขาเห็นดอกนึงเขาเห็นต่างหากดึงเลยค่ะลูกดึงเลย ดึงได้ไหมคะ
อ๋อน้องเห็นหลายดอก
โอ้ยนี่หนู น้องบีม มังยาปักผมพื้นเธอ เก็บแล้วค่ะคนสวย
หนูอีกตัวนี้นี่
เออ
ดึงได้ไหม
ดึงบ่ได้
อึด
ดึงแรงแรง
แรงแรง
แรงแรง
หนูนี่สวยมากเลย
ดากจนเงืองดึงดอกกระเจียว
โอ้
ว้า ขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อย
ดึงได้ไหม
วิข้างหน้าก็มีบ่นะ
หนูดึงเลยลูก หัว อ่ะดึง อึ๊บ โอ้สุดยอด
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไป
อุ้ยข้างหน้าเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องบีมสิลัดนะ
อะไร
นั่นไง
เนี่ยสวย
หนูเก็บแล้ว
หนูเก็บตัวนี้ อุ้ยนี่ไงตัวนั้นด้วย
ดึงเอาดึง
ดึงเลย ดึงโอ้โห
โอ้
มาเนอะ
นี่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 
นี่ ดึงได้ไหมตัวนี้นะ อืม มา
อืมได้แต่ดอกค่ะ
อ่ะ ได้
โอ้ต้นผักหวานก็หลายอยู่ด้วยนี่ ต้นผักหวานป่า
เราก็พากันไปช่วยตัวนี้
กระเจียวขาว เจอบะซองไม่ลูกนะ เยอะมากเลย เอาไม้แทงตา
เอามาใส่ถุง ใส่หัว เดี๋ยว
ไปยังเพิ่งเข้ามา
แล่นแล่นแล่นค่ะเงี้ย
เมื่อกี้มาตามหนูไงหลังเลย โอ้โทษนะลืมลืมไปขอโทษนะ
อืม นี่เด้ อืม สวย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ พี่พี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเงี้ยวจักจันจักจันเงี้ยวใส่ โอ้ยเลยแต่ดอก อืม
นั่น สองดอก
อ่ะจะเก็บตรงนั้น
เก็บแล้วบะ
เก็บเลย
อืม ปวดแล้ว นี่ดิ นี่ดอกกระเจียวดิ นี่เป็นดอกกระเจียวมากเลย
อ่ะ สวย มาเดี๋ยวย้ายข้างหน้านะ
นี่
ปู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  นี่นี่ เห็นบ่
อืม
เก็บเลย กำลังขึ้นงามเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นกระเจียวขาว กระเจียวแดงยังบ่ออก ต้องรอให้กระเจียวขาวหมดมากระเจียวขาวก่อน กระเจียวแดงค่อยสิเริ่มออก
มาตรงนี้ไม่เจอเลย
เนาะไม่เจอเลย
มาแล้วลงมา ตรงนี้สงสัยบ่มีหน่อมัน
อืม
มาเยอะย่างมาเยอะ
อืม
หนูอยากไปอยู่สามล้อแล้วนะมาเร็วๆ
ฮะหนูอยากไปอยู่สามล้อแล้วบัดนี้ตายแล้ว
ออกเดินเลย
อยากมาก็อยากมาก้อนหมู่อยากเมื่อก็อยากเมื่อก้อนหมู่
โอ้ตะก้อยโบเห็น
ใช่
ตะก้อยนี่ไม่เห็นเลยเหรอ
โอ้ยเนาะ
ไม่เหมือนน้องเลยนะ
หนูคือตาดีแท้
ไปต่อไปขาครับสงสัยสีได้ออก
อ่ายิงขี้กระบอง
อ่าที่กระบอก
ขี้กระบองอ่ะ
เก็บใส่อ่ะนะไปตองนี้
ไปอ่อยไผ่กระบองไปอ่อยไผ่มันไม่ได้เป็นก้อนได้
อืม
มันเป็นอันนั้น
นะเอาแมวเอิญอย่าง
อ่ะนี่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 น้องบีม
ดูป้าแมวเรียกอะไรนะไปดูสิ
โอ้ยมันเหี่ยวแล้วอ่ะ
เอาได้คือกันนั่นนั่นไงอู้สวยมากเลยอ่าของน้องอ่ะเป็นสาวกว่าของพี่ก้อยเลย
เหมือนคนเจอเลยใช่ไหมหัว
อ๋อหัวหลุด
หัวหลุดเลย ประจำแหละ
พี่ก้อยอยู่นี่
หวานย้ายงามขนาด โอ้ยโอ้ยพี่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 เก็บเก็บเก็บโอ้ยนั่นตีนเจ้านะ
นี่ไง
อาผู้เหยียบแล้วค่ะคุณยาย
แต่ยามันละเบียมัน
ต้นใหญ่เหรอ
โอ้ยเบียร์จังไดมันเป็นอันนั้นยอดมัน
ได้กระเป๋า
หนูเก็บไหมคะ น้องบีมเก็บไหม
อืม ให้ป้าแมวเก็บเลยหนูไม่ว่างละ
ไอ้ที่ไรแต่เห็นน้อยได้ว่าฝนบ่ตกน้อยน้อย
เก็บให้แม่ยายนี่โอ้
อืมยังรออยู่ฉันน้อยไง
เมื่อนั้นเราเก็บนี่เดี๋ยวไปขายนะ
ต้องไปถ่ายอ่ะคุณ
ไม่ มันไม่ธรรมชาติไง
สวน อ้าวดูสวนตะกั่ม
เอาไปอยู่มันนั่นดิ ไปเก็บมันนั่นดิ
ก็ทำมาช้าใช่ไหม
แม่นี่
โอ้
อันนี้นะใช้ฝีมือล้วนๆได้นี่
แมนทำไมไม่เก็บเอาโอ้มันคือน้อยก็จ่อยดอยๆแท้
อะไรนะ
อ้าวยังรออยู่
อะ ฝนไม่ตก ฝนบ่ตกมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แล้วบ้างหัน
ใส่ชุดไหนก็มีแต่สองคนอย่างนี้
มาบ้านก็ต้องเจอ เห็นไหม เห็นไหม
มันทำไมเหี่ยวจัง โอ้ย
เดี๋ยวนี้ก้อนนี้
นกยางขนาดไป งามอยู่ แต่ว่าลกยากยาก ดินมันแห้งจ้ะ ผักหวานก็เห็นหลายต้นอยู่แต่ว่ามันบ่แตกมันบ่แตกยอด ว้าว เสียงเหยียบใบไม้ก็สวากสวากอยู่เด้อพี่น้อง อู้มันดีเห็นอะไรแล้วดอกนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดอกกระเจียวก่อน เก็บดอกกระเจียวก่อนเก็บดอกกระเจียวก่อน แต่เอิญเมื่อกับเอิญเมื่อพอ นั้น
เราก็ได้ นะได้หนึ่งต้นนะคะ
อะไรอ่ะ
ไปเห็นตะกี้เขาเอา
แส
นี่ไง
ว้าว เป็นกองเลยอ่ะ
อืม
ขี้กระบอง เอาไปอ่อยไฟจ้ะ ไปอ่อยไฟ
ไปเจอตะมองเขาเอา
อืม
ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะ เห็นหลายต้นเนาะแต่ว่าเจอแต่มองเขา เขาเอิ้นอย่างไหมอย่างวะเนี่ย
ต้นกุ่ง ต้นต้นกุ่ง ภาษาไทยเขาเอิ้นอย่างก็ชื่อเอิ้นก็กุ่งคือกันนี่กว่า
บ่รู้ <laughs> เก็บเอาให้มันหมด ยิง ขี้กระบอง ขี้กระบอง สมัยนี้เขาเจ้าบใช้กันแล้วเนาะ
ซื้อมีแต่ซื้ออันที่อ่อยไฟ
อืม ใช้อย่างเลย อ่าอุ้ย เจออีกแล้วจ้า ดอกใหญ่ๆเลย อือหือ สวยงามมาก คุณข้างหน้าก็เจอ อืม อู้ข้างหน้าก็เจอ ยายขึ้นมาฟังพี่ยายตามมักหลาย หืม หอมหอมหอม เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวความสุขก่อน <laughs> ช่วงก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปสู้งานต่อนะจ๊ะ อีสานบ้านนา บ้านนาพาสุข พาดลายอีนี้ ไปที่ใดแล้วเนาะเห็นไหม อืมดี เต็มมือแล้ว เต็มมือแล้วจ้ะ พูนข้างหน้าอีก พี่อีก อืม โอ้ยซ้ำนี้ก็พ่อลวกแล้วจ้ะนี่ กำนึง ได้เป็นกำละ ดอก ดอกกระเจียวยังบ่ค่อยออกปานใดจ้ะ ฝนบ่ตก ตั้งแต่ก้อยมานี่ฝนยังบ่ทันได้ตกอยู่จ้ะ แล้งคัก อื้อหือ งามงาม แต่ก็ยังดียังมี ดอกกระเจียวให้เก็บจ้ะ เอ้ยเว้าคันฝนตกหัน สิหลายกว่านี้ว่าซั่น นี่ยังน้อยว่าซั่นนะ ไม่ค่อยเห็น สวยมาก สวย สวยๆเลยจ้า อืมถอนขึ้นมาได้แล้วฮัก นี่ เจออีกแล้วจ้า สวยๆ ฮะ ตัวนี้เหี่ยวยัง ทนยาก
โอ้โอ้ตะกร้าเลยอ่ะน้องบีมดึงหลบนี่จะอันฟาด
<laughs> มีแต่หัวติ อ่ะเอ้ย ไปทางใดต่อฮะนะบัดนี้นะ
บ่เมื่อบ่คะ
เมื่อบ่
อืม
ไปไปเบิ่งนู่นตะการนะได้หลายไป ป้ามังงานี่นะเต็มกระโต
เต็ม
อ๋อนี่มันแยกเก็บ
โอ้ยเข้ามาแป๊บเดียว แต่ต้องเยอะโห อัตกาอีก
ขนาดคนขนาดคนบตกเลยเนี่ย
เนาะ
ยังไม่ตัดก็แดกจำลวกจำหมด
โอ้ยเบิ่งคนสวยนะเทิงรถสำล้อนะพี่น้องอยากมากไง
ผักลวก
อยากมากไงอยากมากก้อนหมู่ฟ้าวฟ้าว ไม่ใช่ออกก็ออกก้อนหมู่อุตส่าห์ซื้อขนมล้อแล้วนะ <laughs> ดากเป็นดากเนาะนะ ตูดเป็นตูดเนาะคุณหญิง
ต้นใครอ่ะ ต้นไตพี่เจ้าของมีมันต้นกระเจียวหลายนี่นะ
ไปเลาะ
ป่าเนี่ยนี่
ให้น้องบีมทายอยู่รถ กับอีเมะ ได้ขี้กระบอกนำ
นักโหนไปบุกกระเนื้อเลย
เอามาร่วมกันเนาะ
มีแต่ฮาร์ดของน้องบีมนะ
จัดร่วมกันเนาะ
โอ้
ได้หลายบ่
ยยังรวมอยู่
เอาร่วมละเนาะร่วมเบิ่งว่าสิได้หลายบ่
ยกใส่ถุงวะ
ยกใส่ตะกร้านี่นะ อืม
น้องบีม
ไม่ได้เรียงเลย เอาอะไร
แมวมาให้หน่อย
ก็ได้เยอะอยู่อะ อ่า เธอผัดบินมาทำไม
มันอยู่ในนี้ไงมันอยู่ในตะกร้านี่ไง
เหรอ ใครได้
ฉันเอง
อืม
อ๋อเธอคือเก่งแท้
โอ้ยกุบจักรจันได้เป็นตัวพอดี เราไม่สิ
มันกำลังอันนั้นใหม่มันยังอ่อน
หนูเอาไหมคะนี่ หนู เอาไหม
เอาไว้ไปให้ยายาปุ่น
หนูกลัว บอกสิหนูกลัว
ให้ยายาปุ่น
อืม ป๊าดนี่
ยานะ
มาแป๊บเดียวจ้ะ ได้ตั้งเยอะเด้อนี่ขนาดเลาะยังบ่ทันได้ทั่วฝนกับบ่ค่อยตกนะจ๊ะ อ่ะบัดนี้ก็สิพากันเมื่อละ คนน้อยแอวกลับบ้านเลยเอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
คนไม่ได้ตกดิ
subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยและครอบครัวให้คลิปต่อๆไปในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายน้องบีม
หนูบ๊ายบายค่ะ
หนูบายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อะ
เห็ดเราเห็ด
หนูนั่งดีๆสิลูก โอ้ย สบายแท้เนาะ
ป้ามักซาลีเขานี่นะ
ป้ามัสลีไผ่
มองแกเลย
ต่อ
ของตะวัด เป็นมากแล้วปะนั้นนะ
เป็นนี่ละมั้งยังไม่พักอะไร
บรรยากาศ โอ้ยอ
โอ้ย
ค่ะกระต่ายเขา
อ่าฝ่าย
ดูดน้ำหลาย
ฝ่ายน้ำคอนยาย
เขาสูบน้ำ สูบใส่เขาสูบใส่ตัว
ลงไปเบิ่งฝ่ายอันนี้บริเคยแห้งจากเชื้อไปยังแห้ง
แห้งเลยได้
บ่
ผาใหญ่ๆหน้าผานั่นนะ
เออ
แห้งขนาดละเกิด
ป่าน้ำคอนบ่มีมั้ย
เนาะน้องแมวบริเคยเห็นเป็นแห้งจากเชื้อเนาะ
ที่เฮิงนี่ดอกหลันเพื่อน้ำที่ล้นมา
อ่าผักหวานเรานะยังเก็บอยู่
เก็บนะแม่ผักหวานผู้ใด
โย
<laughs>